กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับ channel KAMSING Family นะฮะ วันนี้เป็นงานกีฬาสีใหญ่ของโรงเรียนโบ๊ทนะคะ ซึ่งโบ๊ทก็จะเดินพาเหรดนะคะ และโบ๊ทก็เป็นนักกีฬาดับเพลิงแห่คบเพลิงแห่อะถูกแล้วนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ แล้วก็โบ๊ทก็จะมีเต้นแล้วก็วิ่งผลัดด้วยนะครับ มาดูที่ว่าโบ๊ทจะชนะแล้วเต้นโบ๊ทจะกวนแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ
แล้วไหนเบสอ่ะ
เบสเข้าไปถ่ายหนังของบั้งไฟฟิล์มนะครับ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นแบบเรื่องชื่ออะไรนะครับ รอดูกันเอง แล้วก็วันนี้เบสไม่อยู่โบ๊ทก็เลยทำหน้าที่แทนนะครับ แล้วโบ๊ทก็อยู่สีแดง แก้มไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ
สวัสดีค่ะ เราสองคนนะเบส ฝากถึงเบสนะ เป็นทุกอย่างให้แกแล้ว ล่าสุดมางานกีฬาสีน้องเธอ ทั้งที่เธอไปทำงาน เราก็มาให้
เตรียมถ่ายนะจ๊ะ เตรียมถ่ายนะจ๊ะ
คนนี้ค่ะ
จะไปเดินขบวนพาเหรดแล้วจ้ะ
โอเค
แล้วก็โบ๊ทก็จะมีวิ่งด้วยนะครับ วิ่งดับเพลิง วิ่งคบเพลิง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ แล้วก็วิ่งพัดด้วยนะครับ นั่นแหละ
เด็กชายภูวรักษ์คำสิงห์เกิดวันที่ 23 ตุลาคม 2550 บิดาคือเรือเอกสมรักษ์คำสิงห์มารดาคุณสาวนีคำสิงห์ปัจจุบันศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/5 และเป็นนักฟุตบอลสังกัดทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ด ผลงานที่โดดเด่นเหรียญทองรายการไมโลฟุตซอลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรสยามบรมราชกุมารี แชมป์เหรียญทองรายการเจชนาทิพย์แชมป์เหรียญทองรายการสิงห์จูเนียร์คัพครั้งที่ 21 ระดับประเทศ แชมป์เหรียญทองซิลฟาไทยแลนด์ระดับประเทศ และได้ไปแข่งขันฟุตบอลที่ประเทศจีน แชมป์เหรียญทองรายการ The Kirin U12 Aim for China มีหลายรายการนะคะที่น้องโบ๊ทได้รับรางวัลมานะคะเป็นรายการระดับอาเซียนนะคะมีประเทศที่ร่วมการแข่งขัน 10 ประเทศนะคะแล้วปัจจุบันนะคะน้องโบ๊ทได้เป็นยูทูบเบอร์ต้นๆของเมืองไทยภายใต้ชื่อ KAMSING Family Channel นะคะที่มียอดติดตามมากกว่า 2 ล้านคน
กับน้องโบ๊ทนะคะซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอลไปสุดท้ายนะคะ แล้วเขาก็จะวิ่งไปด้วยกันนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะ <laughs> กำลังเอาเสียงปรบมือเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวยงามมาก เนื่องจากว่าเราขึ้นทั้ง3คนไม่ได้นะคะ ขอตัวแทนเป็นคนเดียวนะ และแล้วเขาก็ชูขึ้นมา ขอเสียงปรบมืออีกนะ แล้วก็จุดไฟ เป็นการเปิดกีฬาสีสัมพันธ์พิทยาเกมเรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรือเอกสมรักคำสิงห์เข้าสู่ทีมชาติครั้งแรกในการแข่งขันโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาปี 2535 รุ่นเฟเธอร์เวทนะคะ ได้เหรียญทองมวยทหารโลกที่ประเทศอิตาลี เหรียญทองการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 12 ปี 2537 ที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น คุณสมรักได้เหรียญทองจากกีฬาซีเกมที่เชียงใหม่ และได้รับการคัดเลือกให้เข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกรอบสุดท้าย ปี 2539 สามารถคว้าเหรียญทองจากโอลิมปิกมาได้นะคะ และเป็นนักกีฬาอาวุโสของโรงเรียนพิทยาศึกษาในปีนี้นะคะ คือคุณโทษค่ะ เรือเอกสมรักคำสิงห์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอาวุโสในวันนี้ค่ะ
ทุกคนกล่าวคำตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬาด้วยจิตใจของกีฬาอย่างแท้จริง
จะแข่งขันกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬาอันแท้จริง เชิญเลยครับคนเชิญที่เดิมที่เดิม
ขบวนพาเหรดเตรียมตัวนะคะ ปรบมือให้กับคุณสมรักคำสิงห์นักกีฬาอาวุโสของเราในปีนี้นะคะ
สวยจัง
อันเดอร์ไม้หนึ่งนางสาวพิมพร
คนนี้ค่ะคนนี้สวยมากเลยอ่ะ
ไม้สองธนวัฒน์ม.5/1และชิสนุพงศ์การกีฬา
หล่อมากคนนี้
นะคะ
โอ้หล่อจริง
ก็เป็นตำรวจจิตอา
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ให้ กายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร
ดูป.6 น่ารักมากโอ้โหตัวเล็กๆก็น่ารักมากนี่นี่ สี ฟ้าม6ครูเหน่งนะคะ
เจอเป็นลูกเบาตาน้อยแรกๆที่มันไปมันเข้าใจแรง
ยกมือขึ้นสูงๆ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบาก
ถ่ายทอดสดอยู่นะ
ไม่ดีแต่ฉันจะมีหัวใจ
วีทีวีค่ะ
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่หัวใจฉันมีโคน
ชูมือสูงโอ้โห ม่วนแท้
เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองทอมเป็นคู่ฟ้าบ่เป็นเช
ไม่ถอย
ว่าแต่ขอนะชัดให้ทันที
พี่ป.6 ก็ไม่ใช่ย่อยนี่เป็นไง
จัดให้
ดูครูป.6 กับครูป.6 โอ้โหเชียร์ลูกสุดๆ
อ่าน
12นะคะรายการที่ 12 ป.6 ชายหลังจากนี้นะคะเราจะมอบเหรียญรางวัลนะคะแล้วก็เป็นการแข่งขันวิ่ง4คูณ50 เมตรเขียวฟ้าแดงเขียวฟ้าเหลืองยังไม่รู้ว่าใครจะรับไม้ก่อนใครจะรับไม้ก่อนแดงไปก่อนเขียวมาที่สองเหลืองฟ้าโอ้ยแดงไปแล้วแดงไปแล้วโอ้ใจใครก่อนได้ส่งก่อนไหมส่งก่อนไม้สามโอ้ยมาแล้วนาโนนาโนวิ่งมาแล้วนา ถ้าไม่ล้มถ้าไม่ล้มซะก่อนนาโนถ้าไม่ล้มซะก่อนไม่มีปัญหาแน่นะไปแล้วไปแล้วตาซันตาซันตาซันสีฟ้าสีฟ้าไล่ตาซันได้ไหมสีฟ้าได้แล้วได้แล้วได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้โอ้โห แหม สีแดงนี่มีเฮตลอดเลยนะช่วงบ่ายนี้รู้สึกนะโอ้โห
วิ่งเร็วทุกคน
ลุ้นกันสนุกจริงๆนะผลการแข่งขันต่อไปป
เห็นไหมเริ่ม
.4 ป .4 หญิงชายมายืนหลังนี่เลยลูก
เริ่ม บอสเยี่ยม บวกอีก10 บวก 10บวก10
ป .4 หญิงป .4 ชาย
15 15
15
เต็ม25
เออเต็ม25เลยไป
ผลการแข่งขันนะคะผลการแข่งขันของป .6 ชายมาแล้วเหรียญทองสีแดงสีแดงไม่เฮเราเหรียญคืนนะเอาอีกทีนะเหรียญทองสีแดงสีแดงเหรียญทองเหรียญเงินสีเหลืองและเหรียญทองแดงสี
มอะไร หนู มอะไร รวมมต้นมปลายด้วยเหรอ
เหรียญรางวัลนะคะให้กับนักกรีฑาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะพร้อมทั้งกำลังจะเริ่มการแข่งขันกรีฑาในระดับชั้นมัธยมนะคะมาเชียร์กันค่ะรับรองนะคะ speed เต็มร้อยเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับสวัสดีครับ